ม่วงจริงๆ เป็นสีม่วงที่น่ารักมาก แก้มสดใสเลยอะทุกคนคะและนี่คือสิ่งที่แพลอยากลองที่สุดจาก Happy Sunday Collection นี้ก็คืออันนี้เลยค่ะ Magic Color Cream Blush นะคะ เป็นเนื้อ Liquid to Powder ก็คือตอนทาเป็นของเหลว เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยไปปุ๊บเป็นแป้ง เป็นฝุ่น อ่ะ น่าสนใจ เขาออกมาทั้งหมด สี่ สีนะคะ มีสี Purple Spell สีม่วง Pink Bunny สีชมพู Red Miracle สีแดง แล้วก็ Orange Potion สีส้มนะคะ น่าลองทุกสีเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เราเลือกมาแค่ สอง สี มาลองสีม่วงกันค่ะ ศูนย์หนึ่ง purple spell นะคะ นาทีนี้อ่ะใครจะไม่ลองสีม่วงอ่ะ แต่ว่ากันตามตรงอีกไม่เคยทาบลัชสีม่วงที่ม่วงขนาดนี้เลยค่ะโอ้ ม่วงจริงๆ เฮ้ย สีชัดมากอ่าแต่มันเกลี่ยได้ทุกคน มันไม่น่ากลัว finish เป็น powder จริงๆ เดี๋ยวเราเติมอีกนิดนึงดีกว่าเฮ้ยแก้มเปิดไฟขึ้นมาเลยน่ารักอะคือกลัวในกล้องเห็นไม่ชัดแต่ทุกคน ถ้าแพลทาน้อยอะจริงๆ ทาแค่รอบแรกรอบเดียวก็คือเอาอยู่เลยนะทุกคน มันกำลังพอดีแล้ว น่ารักทุกคน เป็นสีม่วงที่น่ารักมากเฮ้ย แก้มสดใสเลยอะ Happy Sunday ทำถึงมาก สามารถเติมทับ makeup ได้เลย แต่แพลว่าความที่เม็ดสีเขาแบบค่อนข้างจะชัดอะ pigment เขาชัดมากเลยนะคะ เราไม่น่าจะต้องเติมระหว่างวันแล้วเอาจริง ใครอยากได้แบบหน้าตะมุตะมิเบอร์หนึ่งค่ะ ทุกคนเบอร์หนึ่งสีม่วง ชอบมาก ใครอยากได้ก็กดตะกร้าตรงนี้เลยค่ะ แปะไว้ให้แล้วนะคะ Happy Sunday Magic Color Cream Blush นะคะ